โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง
ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
ลูกชาวนาเขาว่าสลังของชาติ คิดไปหัวใจ อนาถสลังของชาติ อยู่อย่างเงียบเหงา ทุนร้อนไม่มีทำนาปีนี้กู้เขายืมเขา เกี่ยวเสร็จเป็นเม็ดเขาเอาอ้อยอ้อยหนอเราจะทำทำไม
หากชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ชาวนาในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิชื่อดังระดับโลก ก็เป็นกระดูกสันหลังของชาติที่แบกภาระหนัก โดยเฉพาะเรื่องดินฟ้าอากาศ ทั้งฝนแล้งและน้ำท่วม ซึ่งส่งผลต่อการปลูกข้าว ทำให้พวกเขาหันไปพึ่งพาสารเคมีเพื่อเพิ่มผลผลิต แต่ข้าวที่ได้กลับมีคุณภาพลดลง และไม่มีความปลอดภัย หนำซ้ำต้นทุนก็ยังสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อชีวิตไปทุกมิติ และวนเวียนซ้ำซากมาหลายสิบปี หากกระดูกสันหลังของชาติต้องแบกภาระเหล่านี้เพียงลำพังจนหมดแรง บางทีข้าวหอมมะลิชั้นเลิศแห่งสุรินทร์ก็อาจจะหลงเหลือเพียงแค่ชื่อเสียงในตำนาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ในปีพุทธศักราช 2556 เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน โดยเก็บสำรองพันธุ์ข้าวพระราชทานไว้ให้แก่ผู้ประสบภัย และพระราชทานให้แก่ราษฎร เพื่อให้มีต้นทุนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี โดยมีแนวทางที่จะให้ชาวนาในจังหวัดสุรินทร์ที่เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวอินทรีย์อย่างประณีตทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การเตรียมดิน การทำนาดำแทนนาหว่าน การคัดเมล็ดพันธุ์ไปตลอดจนขั้นตอนการเก็บเกี่ยว และการตรวจเมล็ดพันธุ์ ชุมชนบ้านหนองไผ่ อำเภอศรีขอรภูมิ คือหนึ่งชุมชนที่ได้รับโอกาสเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน แม้ว่าแนวทางการผลิตข้าวอย่างประณีตจะขัดกับความเคยชินของคนในชุมชน โดยเฉพาะการทำนาหว่าน และการใช้ปุ๋ยเคมี
เราก็เลยมาคิดว่าทำไงที่จะให้เขาทำนาแบบปราณีตผลิตข้าวแบบปราณีตก็เลยเริ่มทำความเข้าใจนะครับกับเกษตรกรว่าถ้าหากว่าคุณยังทำอยู่แบบนี้เราก็จะถูกกดราคาถูกตัดราคาคือขาดทุนตั้งแต่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยอะไรแบบนี้ครับรวมทั้งค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องการผลิตเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ามาประเดประดังกันปุ๋ยก็ราคามากขึ้นใส่ปุ๋ยไปมากผลผลิตก็น้อยเนื่องจากถูกวัชพืชแย่งอาหารแล้วก็ผลผลิตเนี่ยก็มีสิ่งเจือปนจะเป่าหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะออกยากสิ่งต่างเหล่านี้เราเห็นจุดอ่อนแล้วก็เลยกลับมาปรับชาวบ้าน
ข้าวอินทรีย์ตามแนวทางของโครงการนั้น หมายถึงระบบข้าวอินทรีย์ที่เกื้อกูลต่อระบบนิเวศ และความหลากหลายทางชีวภาพ ไม่ใช้สารเคมี หรือสารสังเคราะห์อื่นใดที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติ รวมไปถึงมีการจัดการกับผลผลิตที่เน้นการแปรรูปด้วยความระมัดระวัง เพื่อรักษาสภาพการเป็นข้าวอินทรีย์ และคุณภาพที่สำคัญของผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ สิ่งเหล่านี้ขัดกับวิถีการทำนาเคมีที่ชาวบ้านคุ้นชินมานาน โดยการพึ่งพาปุ๋ยเคมี ยาฆ่าหญ้า ฆ่าแมลง การเปลี่ยนความคิดของชาวบ้านให้ใช้เพียงวัสดุธรรมชาติ อย่างปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด จึงเป็นภารกิจที่ท้าทายอย่างยิ่ง
การเปลี่ยนความคิดชาวบ้านเนี่ยทุกครั้งที่เราไปคุยกับชาวบ้านแต่ละกลุ่มเราจะสังเกตนะว่าใครที่ดื้อหัวแข็งใครที่มีลักษณะการเป็นผู้นำแล้วใครที่เราสามารถจะวางใจได้ก็ต้องมาสามอันเนี้ย เอามารวมกันไอ้วางใจนี่อาจจะมาทีหลัง ถ้าไม่เกิดการไว้ใจไม่เชื่อใจเรื่องต่างแล้วก็วางใจกันลำบากนั้นใคร ที่หัวแข็งนะใครที่ดื้อ ใครที่ดูลักษณะการเป็นผู้นำทางธรรมชาติเนี่ย เราหมายตาไว้แต่ละกลุ่มนะครับ
และคนหัวดื้อหัวแข็ง ซึ่งจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน บ้านหนองไผ่ อำเภอศรีขอรภูมิได้ ก็คือป้าบุญเรืองกับลุงอ้วน
เมื่อก่อนเราไม่รู้จักนะชัยพัฒนานี่คืออะไรไม่เคยได้ยินชื่อ แล้วก็มีสมาชิกกลุ่มที่จะเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มของชัยพัฒนานี่มาสมัครเช้าตอนเย็นมาลาออกบอกเพราะว่าของชัยพัฒนานี่จะให้เราทำนาดำแต่ละคนก็ทำไม่ได้บอกว่าให้ปักดำนี่ทำไม่ได้เขาบอกว่ามันยุ่งยากไม่รู้จะไปจ้างใครมาดำ
รู้สึกครั้งแรกก็ว่า เอ๊ะ มันจะทำได้ไหมเนาะโอ้ย เห็นหน้ากับพ่อกับแม่ก็แต่อายุ15 ปีก็ว่าไหนเนาะ มันมีใส่เป็น20 ปีผุนบ่ใส่เคมีอ่ะ
ลุงอ้วนเป็นคนดื้อป้าลุงก็คนดื้อนี่ที่ผมต้องหาคนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปบอกไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีปีแรกเลยนะอันนี้เหตุการณ์มา3 ปีที่แล้ว บอกอย่าใส่สารเคมี
ยากนอนไม่หลับเราก็มันจะงามเหมือนคนอื่นไหม ก็ต้องปรึกษากับลุงว่าเราจะทำยังไงมันถึงจะงามรู้สึกว่าทำใจไม่ได้เพราะว่าเพื่อนๆเขาน่ะทำใส่ปุ๋ยใช่ไหมเขาก็น่าจะสวยกว่าเราเขาน่าจะงามกว่าเราไอ้เรามาทำเป็นตัวอย่างเหมือนเป็นผู้นำครั้งแรกน่ะมันเหมือนจะเราทำไม่ได้แล้วก็เราก็มีหนี้สินเยอะแยะมากมายก่ายกองเราก็กลัวจะ ขายข้าวแล้วข้าวได้น้อยมีไม่มีตังค์ใช้หนี้อะไรประมาณนี้นะคะ
พอไปถึงข้าวมันไม่สวยดิแฟนก็บอกว่าอย่าไปใส่ปุ๋ยนะผมก็บอกว่า มองซ้ายมองขวาคนอื่นก็สวยหมดเหลือแต่เราคนเดียวเว้ยสักหน่อยก็ยังดีเว้ยเลยไปลองสักสอบหนึ่ง12 ไร่ข้าวมันก็สวยขึ้นด้วยพอแฟนเขาออกไปนาเขาบอกว่าเป็นไรถึงข้าวสวยขึ้นก็เราใส่ปุ๋ยนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก บอกก็มันนอนมันมาคิดอยู่ตลอดนะว่า แฟนบอกว่า มันจะดีบ่มันจะไม่บาปบ่ <laughs> ผมก็กลัวบาปครับผมพอดีวันพ่อมาหาอดพูดไม่ได้ผมใส่ไปนิดหนึ่งนะครับปุ๋ย
แกก็ทำใจไม่ได้แกก็มาสารภาพว่าผมเอาปุ๋ยนี่ไปหว่านนะลูกหนึ่งอ้าวอย่างนี้ผิดคำสัญญากันนี่เราบอกแล้ว ปีที่จะผลิตโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ถ้าผลผลิตน้อยลง นะน้อยลงไม่ได้เท่าปีที่แล้วผมจะจ่ายเงินให้ ไม่ใช่มือที่จ่าย <laughs> ผมจะเอาเงินส่วนตัวนี้จ่ายให้มีรายได้เท่ากับเดิมของปีที่แล้ว ก็ผมทำใจไม่ได้โอเคทำใจไม่ได้ไม่เป็นไรลุงอ้วนใส่ไปแล้ว ล้วนไปเลย ไปยืนนอกบ้านไปยืนกลางถนน
อ๋อพ่อก็ให้ผมออกไปตะโกนอยู่นู่นซอยฟ้าข้างนอกลองเดินออกไปที่ข้างนอกสิผมจะเรียกถามให้ลุงอ้วนจะตอบถูกไหมลุงอ้วนจะทำอีกไหมผมไม่เฮ็ดอีกหรอกครับผมไม่เฮ็ดอีกหรอกครับผมไม่เฮ็ดอีกหรอกครับผม
แต่ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ยถ้าเขาทำตามเราเนี่ยเขาจะได้อะไรในระยะเวลาที่เราวางกำหนดไว้เนี่ยประมาณนี้ถ้าเราเดินตามเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราพยายามทำให้ได้ตามนี้แล้วก็ในระยะเวลาที่กำหนดกันไว้เนี่ยพอมันได้ตุ้มเนี่ยเขาจะเชื่อสนิทพอเชื่อสนิทแล้วเนี่ยเราบอกซ้ายเขาซ้ายบอกขวาเขาจะขวา
การทำนาอินทรีย์คือการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เพราะเป็นกระบวนการที่ใช้เวลากว่าจะเห็นผล แต่ผลที่ได้นั้นก่อให้เกิดความสำเร็จที่ยั่งยืนแก่ชาวบ้าน
การที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีกับข้าวหอมมะลิ105เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะใจไม่ดีต้องใจแข็ง คือช่วงเดือน2เดือนแรกเนี่ยข้าวจะไม่โตข้าวจะนิ่ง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 พอถึงเดือนที่3ข้าวจะพุ่งปรื๊ดออกมาเลยแล้วเจริญงอกงาม
และการอดทนเพียงไม่นาน ป้าบุญเรืองกับลุงอ้วนก็ได้เห็นผลลัพธ์ของข้าวที่แตกกอออกรวงสวย และได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน และนั่นก็ทำให้คนทั้งชุมชนหนองไผ่ได้ประจักษ์ในผลลัพธ์ด้วยเช่นกัน
หลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มเห็นผลที่ป้าทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ2 ปี 3 ปี 4 ปี สมาชิกก็เริ่มเห็นผล แล้วก็เชิญท่านนายอำเภอหรือเชิญผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่เขาก็ไปดูว่าอันนี้ข้าวอินทรีย์ของป้าไปดูแล้ว ก็คือมันประสบผลสำเร็จ 3 ปีที่เขาขี่รถผ่านไปผ่านมาแล้วเขาเห็นว่าข้าวเราเนี่ยสวยงามทำแล้วรวงนี่จะเท่ากัน แล้วก็ ทางมูลนิธิก็จะไปดูตลอด
พี่น้องก็ขี่รถไกลก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งก็เฮ็ดหลายคนขึ้นมาเรื่อยได้บัดแล้วเท่าปีนี้เฮ็ดในกลุ่มหมดกลุ่มเลยเขาทำใจได้ครับว่ามันค่อยๆขึ้นไปเลยครับผมเขาแต่มาใส่มันปุ๊บคือเคมีมาปุ๊บเดี๋ยวมันค่อยๆขึ้นไป
ก่อนหน้านี้ก็ทำนาเคมี เพิ่งทำอินทรีย์มาได้3-4 ปีนี่มั้งเพราะว่า ที่แรกก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่านามันเป็นดินทราย ก็เลยกลัวข้าวจะไม่สวย คือมาเห็นแปลงนี้มันได้มันสวยเนาะมันได้ข้าวเนาะเปลี่ยนความคิดไปเลย
ตอนแรกก็ใจหาย เห็นต้นข้าวก็ใจหาย แต่พอดีเวลามันเป็นผลผลิตแล้ว มันก็ดีใจเพราะว่าข้าวเรามันงามเมล็ด แต่มันไม่งามใบ ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่เมล็ดสวย
พอเขาทำไป ไอ้คนข้างเขาเริ่มมองเฮ้ยมันทำได้ผลเฮ้ยทำได้ผลนี่ก็จะทำตามกันหมดอันนี้สำคัญมากเราเริ่มจากจุดเล็กๆอันนี้คือเป็นแนวทางวิธีการทรงงานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีท่านทรงงานเล็กๆและขยายขยายเมื่อได้ผลแล้วมันแน่นขยายต่อขยายต่อขยายต่อนะเราน้อมนำ วิธีการทรงงาน อันนี้มาใช้
ความสำเร็จเหนือสิ่งอื่นใดสำหรับป้าบุญเรืองกับลุงอ้วน ก็คือพระราชกระแสรับสั่งชื่นชม จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งมีโอกาสได้รับเสด็จ
ท่านก็รับสั่งท่านก็ หลังจากนั้นท่านก็มาถามว่า เป็นไงมั่งป้าบุญเรือง ทำข้าวอินทรีย์ ทุกวันนี้ยังกินข้าวอินทรีย์ของป้าบุญเรืองอยู่เลยนะ อันนี้คือความภาคภูมิใจ
นอกจากบ้านหนองไผ่อำเภอศรีขอรภูมิแล้ว บ้านเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบ ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีโอกาสเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน และเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างคาดไม่ถึง จากการทำนาเคมีเป็นการทำนาอินทรีย์
จุดแข็งของทางเกาะแก้วนี่คือผู้นำเนี่ยอันผู้นำเป็นผู้หญิงนะแล้วผู้นำท่านก็เป็นปลัดแล้วก็มีความเข้มแข็งนำทีมเกาะแก้วเขาเกาะกลุ่มแล้วก็มีความสามัคคีกันรวดเร็วกว่าปกติเพราะกลุ่มอื่นๆทางกลุ่มเกาะแก้วเขาค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบ ทั้งทางด้านการปกครอง <laughs> ทางด้านการปฏิบัติการ
ทั้งหมด 100% ทุกคนเป็นอินทรีย์หมดเปลี่ยนแปลงอย่างมากตั้งแต่เป็นนาอินทรีย์มานะคะ1มันลดรายจ่ายเพราะว่าเคมีเนี่ยแพงมาก2มันเพิ่มรายได้ให้กับเขาก็คือบางคนได้สร้างบ้านได้ต่อเติมบ้านคือมันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนบางคนที่ไม่เคยคิดว่าจะมีรถกับเขามีรถไถนะคะอย่างน้อยก็ได้ออกรถมือสอง มือสองก็ได้ไถนาตัวเองได้รับจ้างคือมันเป็นรูปธรรมแล้วมันเป็นการลด รายจ่ายที่เห็นชัดเจน แล้วก็เป็นการ ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
คือมองเห็นแล้วครับว่าถ้าเราใช้เคมีก็ไม่แตกต่างกับการใช้อินทรีย์ 100% อย่างของผมนี่ใช้อินทรีย์ 100% นี่เป็นปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยพืชสดที่ได้ทำเองคือหว่านถั่วเขียวถั่วพร้ามั่งอันนี้ก็เพิ่มเป็นปุ๋ยให้เลยครับตอนนี้นี่แล้วก็ได้มาเห็น ประสิทธิภาพแล้วครับว่าอินทรีย์ 100% นี่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยครับแปลง3ไร่ผมดำอาจจะช้ามั่งครับคือเราใช้แรงงานเราเองครับใช้รถไถนาเดินตามแล้วก็ดำเองกับแม่บ้านแล้วก็ลูกๆมั่งเคมีนั้นเราจะประสบปัญหาเกี่ยวกับ โรคข้าวครับ ไม่ว่าจะเป็นเราใส่ปุ๋ยเคมีผิดจังหวะข้าวมันก็จะเป็นเกี่ยวกับโรคไหม้คอรวงแต่พอมาเห็นอันนี้แล้วผิดกันเลยครับเราทำอินทรีย์นี่ไม่มีโรคมาเบียดเบียนต้นข้าวนี่มันจะแข็งแรงเลยครับขึ้นโดยอัตโนมัติเลยครับเคมีพอเราไม่ใส่ปุ๋ยมันก็ไม่ขึ้นผลผลิตอินทรีย์นี่จะดีกว่าครับปีที่แล้วผมได้2 ตัน 100 ตกได้ละ700 กิโลแต่ถ้าเป็นเคมีบางทีมันอาจจะเป็นต้นข้าวที่ว่างามแต่พอดีผลผลิตมันไม่จะเหมือนอันนี้ครับ
และที่สำคัญก็คือสุขภาพของเขาแข็งแรง มันไม่มีสารพิษนะคะในนาไม่มียาฆ่าหญ้าเลย ขนาดมีแผลยังไม่เปื่อยอ่ะคือพระองค์ท่านนะคะก็คือให้เรามีมุมเปลี่ยนในชีวิตจากเดิมที่เราไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนได้นะเพราะชาวบ้านว่ามันเปลี่ยนไม่ได้มันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าอินทรีย์ไผสิเฮ็ดได้มันยากเขาพูดคำเดียวว่ายากแต่เราว่ามันไม่ยากพอมันมีแบบอย่างว่าการทำนาอินทรีย์เนี่ยมันไม่ได้ยากมันอาจจะดูเหนื่อยนิดหน่อยแต่พอเราทำไปทำไปมันไม่ได้ยากเลยแล้วก็รายได้เขาเพิ่มมากขึ้นจริงๆค่ะหลังจากที่เขาทำนาอินทรีย์แล้วเขาทำบัญชีรับจ่ายของการทำนาเนี่ยปรากฏว่าต้นทุนของการผลิตข้าวลดลงแต่รายได้เขาเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยมันเป็นรูปธรรมแล้วเขาเห็นแล้วสุขภาพเขาก็ดีขึ้นการเจ็บป่วยก็น้อยลงอะไรเงี้ย ซึ่ง มันเป็นตัวชี้วัด ที่ดี
น่าจะประมาณ 5 ปี หลังจากที่เราเคยตรวจพบแล้วก็จากการที่เราหันกลับมาดูแลเรื่องสุขภาพในการรับประทานอาหารที่สำคัญก็คือเรามั่นใจตรงที่ว่าเราได้ทานข้าวอินทรีย์ทานข้าวที่เราทำเองผลิตเองตรวจสุขภาพล่าสุดก็คือไม่พบสารเคมีเจือปนนี่คือสิ่งที่เราประสบผลกับตนเอง เรื่องของการทำเกษตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ได้วางแนวในการดำเนินชีวิตถูกต้องแล้วถ้าพวกเรามีความตระหนักแล้วก็มองถึงความสำคัญของการเป็นอยู่แบบพอเพียงเกษตรอินทรีย์นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับชีวิตจริงของพวกเรามากที่สุด
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ที่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์จะมีฝนตกลงมาหนักถึงหนักมาก
เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2565 พายุดีเปรสชันโนรูได้พัดถล่มประเทศไทย โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่งผลให้มีฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลัน พื้นที่นาของกลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวหลายชุมชนถูกน้ำท่วมเสียหาย แต่วิกฤตนี้กลับทำให้มั่นใจในแนวทางผลิตภัณฑ์ข้าวอย่างประณีต ปลอดสารเคมี
ที่เรา ประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ยก็ถือว่าทุกคนเจอกันหมดนะครับ แต่ที่ความโชคดีของเราที่เราได้ทำนาอินทรีย์ต้นข้าวเรานี่จะค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าพวกที่ทำข้าวเคมี ความแข็งแรงของข้าวอินทรีย์ทนทานต่อน้ำมากกว่ากัน ผลผลิตมันแน่นอนแหละครับผลผลิตมันลดลงอยู่ แต่เรื่องของความคงทนของข้าวอินทรีย์นี่จะแข็งแรงมากกว่ากัน จะเสียหายน้อยกว่าที่เราทำนาเคมี แน่นอนว่าผลผลิตเนี่ยจะต้องลดลงอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเทียบกับที่เป็นนาของพวกเรานาอินทรีย์เนี่ยกับนาเคมีเนี่ยพวกเราถือว่ายังได้ผลผลิตอยู่
และแล้วก็มาถึงวันสำคัญประจำปี ของกลุ่มผู้ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน ทั้งบ้านหนองไผ่และบ้านเกาะแก้ว นั่นคือวันตรวจเมล็ดพันธุ์ ซึ่งเป็นวันของการลุ้นและวันแห่งความสุข
คร
ส
เนื่องัจากข้า
บ
าธุเจ้าที่เจ้าฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
วอินทรีย์ของพวกเขา ขายได้ในราคาดี
ที่สิงสถิตอยู่ในศาลาและก็ผืนแผ่นดินแห่งนี้ ขอให้
ขอให้ได้ศูนย์เมล็ด
เข้าผ่านได้ศูนย์เมล็ด
โอ้โหไม่รุนได้ไงใครก็คิดต่อตัวนี้สุดๆข้าววันตรวจนี่นะบนกันยิ่งกว่าอะไรเมื่อคืนเนี่ยหมูนอนไม่หลับอยากฝันดีเหลือเกินไม่ว่าใครยิ่งเป็นของลุงวันไหนของลุงนะคนยิ่งเยอะ <laughs> เอ้ย โอ้
ข้าวอินทรีย์นะคะเด้อข้าวอินทรีย์ค่ะ
โอ้โห ก็คิดแล้วคิดอีกไหว้แล้วไหว้อีกออกไปทุ่งนาก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอเถอะครับผมเอ้ยทำหน้าปีเดียวก็ขอให้ผ่านเถอะวะถ้ามันบ่ผ่านเสียขี้หน้าขี้ตาบ่ได้
มันก็เป็นโอกาสของเราที่เรามาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่มาอยู่ตรงนี้ เราก็จะไม่ได้ขายข้าว ที่ราคาแพง
ถ้า หลายๆกลุ่มหรือหลายๆอำเภอได้ทำแบบนี้มันก็จะดีอีกอย่างเรื่องการทำนาอินทรีย์ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะทำให้ชาวบ้านไม่เดือดร้อนมาก
การที่จะทำนาเคมีกับทำนาอินทรีย์เนี่ยแน่นอนเรื่องผลผลิตมันจะต่างกัน แต่ถ้าคิดระยะไกลเนี่ยการทำนาอินทรีย์เนี่ยคือเราลงทุนน้อย ตั้งแต่ทำนาอินทรีย์เนี่ยผมมองว่าเรื่องของ คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นมากนะครับโดยเฉพาะสมาชิกทุกคนเนี่ยในเรื่องของสุขภาพตนเองก็ดีแล้วก็เราสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้และที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้พวกเราเนี่ยเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรทั่วไปซึ่งขณะนี้เขาก็หันกลับมาทำนาแบบพวกเรานะครับก็คือทำนาอินทรีย์มากขึ้น
เมื่อชาวนาเปลี่ยนการผลิตข้าวจากเคมีมาเป็นอินทรีย์ ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นและรายได้ที่ดีขึ้น หมดภาระหนี้สิน ทำให้พวกเขาได้กลับมามีความมั่นใจในอาชีพที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษอีกครั้ง และการเปลี่ยนแปลงนี้ก็มีความหมายครอบคลุมหลากหลายมิติของชีวิต ทั้งความเป็นอยู่ รายได้ สุขภาพ รวมถึงความเข้มแข็งของชุมชนและสังคม
พอมาทำโครงการกับพระองค์ท่านทั้งชีวิตนะครับผมโอ้ได้ขายข้าวได้มีชื่อเสียงอะไรบ้างเยอะแยะไม่เคยได้ออกก็ได้ออกโทรทัศน์พัดลมอะไรกันบ้าไป กล้องอะไรมาถ่ายบ่อยทั้งนาทั้งคน โอ้ย ดังผู้แตกตุ้ม มันมีความหมายสุดๆครับผมในชีวิตนี้ หาไม่มีอีกแล้วมาอยู่โครงการนี้ก็ถือว่าสุดๆแล้วครับผม ในชีวิตนี้
ดีใจเพราะว่าเราได้ทำข้าวพันธุ์ดีที่ไม่ปนแจกจ่ายไปให้ประชาชนทั่วไปที่ได้รับพระราชทานจากพระองค์ท่านไปเนี่ยแล้วก็ทำให้เขาได้เป็นพันธุ์สืบต่อไปจากเราเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่หลายๆหมู่บ้านหลายๆตำบลที่ไม่ได้มีโอกาส เหมือนอย่างที่เรามี
มันมีความหมายมาก เพราะว่าได้ไปให้คนอื่น คนที่เขาเดือดร้อนเนาะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์พระราชทานนี้จะพระราชทานให้บุคคลที่ประสบภัยพิบัติ ตอนนี้ทั่วประเทศเราก็ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมเยอะ จากที่ได้ข่าวก็คนขอพระราชทานเยอะ ฉะนั้นถ้าเราผลิตได้เมล็ดข้าวพระราชทานก็จะไปช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีเมล็ดพันธุ์ มันมีความหมายมาก สำหรับกลุ่มผู้ผลิตมันมีความสุข
เป็นโครงการที่เราเรียกว่าเพื่อนช่วยเพื่อน นะครับเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยหมายความว่าเพื่อนปลูกเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเมล็ดพันธุ์ของตัวเอง อาจจะไปเพื่อนไปช่วยเพื่อนที่ประสบอุทกภัยไปวาตภัยอะไรก็ไม่รู้นะครับในระยะถัดไปด้วยทำให้เกิดมีความรู้สึก ภาคภูมิใจในการผลิตในการทำของตัวเองได้ว่าไม่ใช่ผลิตมาเพื่อไปขายเฉยๆเท่านั้นจะไปจำหน่ายก็ได้นะครับแล้วก็อย่างไรสาระสำคัญคือไปช่วย คนอื่นที่เขาประสบ ทุกข์ภัยด้วยเพราะฉะนั้นมิติที่ลงไปพัฒนานั้นเราจะมองแบบบูรณาการ นะครับประสานกับกิจกรรมต่างๆเนี่ย ให้ ชาวบ้านเขาได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ให้มีการขาดเหลือ อะไรเลย ทั้งสิ้น
Da-ba-da-ba-da-da-da. Da-ba-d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 a.
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
แล้วใจชื่นบาน